เหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นั้นมีรูปแบบที่ร้านปาหนันประกาศรับซื้อและบอกเลยว่ามีการเจอค่อนข้างเยอะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคากันเป็นแบบไหนนั้นนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดครับ สวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะผมจะมาอัปเดตราคาเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งแต่ก่อนผมเคยประกาศรับซื้อในราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับซึ่งระยะเวลานะครับก็ผ่านมานะครับค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะอัปเดตราคาหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แบบนี้ครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับใครที่เก็บเหรียญไว้ในกระปุกออมสินนะครับอาจจะต้องเอามาเช็คดูกันบ้างแล้วนะครับเพราะว่าได้มีการค้นพบรูปแบบเหรียญหายากอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งเจอกันค่อนข้างที่จะบ่อยเหลือเกินเลยฮะสำหรับเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คุณรู้ไหมครับเหรียญหนึ่งบาทในปีนี้จำนวนการผลิตมากถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญครับไม่ใช่จำนวนการผลิตที่น้อยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะฮะสำหรับข้อมูลตามหนังสือคู่มือสภาพที่ไม่ผ่านการใช้แบบปกตินะครับนะมีราคาเพียงเหรียญละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นซึ่งปัจจุบันเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สภาพไม่ผ่านการใช้ราคาขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันครับเพราะว่าสำหรับผมแล้วนะครับผมก็ยังเจอบ่อยๆครับราคาจะไม่เกิน ห้า บาทด้วยซ้ำครับถึงแม้ว่าจะผลิตมาประมาณ สามสิบ ปีแล้วแต่ก็ยังหลงเหลือในระบบค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยนะครับเหรียญหนึ่งบาทที่มีรูปแบบหายากนี้นะครับที่ผมกำลังจะให้ทุกท่านได้ลองค้นหาดูนี้นะครับบอกเลยว่าดูได้ไม่ยากเลยครับเพียงแค่เอาเหรียญมาพลิกดูนะครับนะด้านหัวด้านก้อยลองพลิกดูหน่อยละกันนะครับถ้าเป็นเหรียญที่มีรูปแบบเดียวกันทั้งสองด้านอย่างเช่นก้อยสองด้านหัวสองด้านบอกเลยนะว่ามีการผลิตผิดพลาดออกมาค่อนข้างที่จะเยอะเจอกันเยอะมากๆสำหรับสภาพเนี่ยครับนะไม่สวยมีรอยหมองๆดำๆผ่านการใช้มาเนี่ยราคาปัจจุบันนะครับจะซื้อได้อยู่ที่เหรียญละ สามพัน บาทครับแต่ถ้าเป็นเหรียญที่สภาพสวยไม่ผ่านการใช้นะครับร้านปาหนันยินดีรับซื้อเหรียญหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะราคาอาจจะร่วงลงมานะครึ่งต่อครึ่งกันเลยทีเดียวครับสำหรับราคาที่ร่วงลงมานั้นต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของ demand supply ถ้าเหรียญออกมาเยอะๆแน่นอนครับราคามันจะร่วงลงครับอย่างเช่นบางเหรียญนะฮะอย่างหนึ่งบาทนะฮะหนึ่งบาทที่เป็นเนื้อทองแดงทั้งหมดเลยปัจจุบันนะครับว่ากันว่ามีการออกมานะฮะมีบางคนเก็บไว้ สองถึงสาม พันเหรียญมันก็เป็นข่าวลืออย่างหนึ่งที่ทำให้เหรียญนั้นมีราคาร่วงลงเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด เหมือนกันครับหลังจากที่เราเจอก้อยสองด้านนะค่อนข้างที่จะบ่อยเจอบ่อยๆเจอบ่อยๆมันก็มีข่าวออกมาว่าน่าจะมีการทำออกมาหลุดออกมาเก็บไว้ในนักสะสมเป็นพันๆเหรียญราคาก็ร่วงลงครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ค่อยๆติดตามเกี่ยวกับเรื่องราคาไปนะครับสำหรับใครมีเหรียญที่ร้านปาหนันประกาศรับซื้อนั้นนะครับคุณสามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดร้านของเรานั้นเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับฝากด้วยนะครับเราไม่มีให้ทำใบรับรองใบรับประกันใดๆทั้งสิ้นช่วงนี้มีมิจฉาชีพเอาเราไปแอบอ้างครับเพราะฉะนั้นนะครับนะฝากกดติดตามกด subscribe เราด้วยนะครับจะได้เจอข้อมูลที่เป็นความจริงครับ